เราจะมาทำบ้านให้เด็ก
เที่ยงคืนจะเสร็จแล้วอะ
ๆ เออมึงมันยากว่ะ คุ้มค่าแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบ้านให้เด็กๆกันนะคะ ก็คือหลานๆของเบลนั่นเองก็ลูกของโบราณนะคะ ก็จากที่เบลพูดไปเมื่อประมาณคลิปก่อนนะคะ ที่เป็นคลิปพาน้องๆเนี่ยไปฉีดวัคซีนแล้วก็อัปเดตว่าเออน้องๆใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง ก็ผ่านมาประมาณเดือนกว่าแล้ว แล้วก็เด็กๆก็เริ่มโตบอกกับว่าคิดว่าควรจะแยกอยู่กับโบราบ้าง ไม่อยากให้แบบ อยู่ด้วยกันเยอะเพราะว่าหนึ่งคือโบราชอบแย่งข้าวลูกกินมันก็แบบลำบากกับเบลมากเบลต้องโบราแบบไปขังไว้ในห้องน้ำนั่นแหละวันนี้เราจะมาทำบ้านให้เด็กๆกันเบลก็สั่งของออนไลน์ไปนะคะที่จะแบบเตรียมมาทำโซนของเด็กๆซึ่งไม่รู้จะทำออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูว่าเบลสั่งอะไรมาบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือของที่ เราจะมาทำกรงน้องๆกันนะคะ สั่งมาจาก Shopee ซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถประกอบได้หรือเปล่า เพราะว่า มันน่าจะยากอยู่ นี่ เราต้องมาสร้างเป็นบ้าน รอดไหมวะ เราจะรอดหรือเปล่าทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย อันนี้คือเป็นฐานเนาะ เรายังไง เรานี้ใส่เข้าไปอย่างนี้เหรอ ใช่ปะ เฮ้ย แบบนี้แหละ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ผิดนะ เออไอ้ <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ยคอน มันก็ได้ประมาณนี้ปะ แค่แบบประมาณเนี้ยใช่ไหม เลี้ยงแมวมันก็ลำบากอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน เนี่ยเขาทำกันแบบอย่างเงี้ย กูจะทำได้ไหม
เที่ยงคืนจะเสร็จแล้วอะ
เออมึงมันยากว่ะ
มันยากอะดิ
เอาเป็นว่าทุกคนเราขอต่อฐานก่อนละกันนะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนต่อฐานเสร็จ ไม่งั้นน่าจะนาน ทุกคนตอนนี้เรากำลังต่อรั้วกำแพงให้เด็กๆ คือแบบมันก็มันก็จะเป็นตามแบบตามรูอะเนี่ยชึบชึบ มันก็จะแบบเป็นตามรู แล้วก็ใส่ตรงร่องอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ โอเค นี่เองเข้ามาจองที่เลยเหรอ เข้ามาจองที่เลยเหรอฮะ มันยังไม่เสร็จเลยเด็กๆ อย่าเพิ่งเข้าไป ยายขอ
เขาเอาไปเล่นกันหมดแล้วด้วย
จริง ยายขอนะ อย่าเพิ่งเข้าไปเด็กๆ นี่ ยายทำชั้นสองให้ ฉันละเหนื่อยใจก็จริงเอาค้อนหักอีก เออ นี่ยายทำชั้นสองให้ ดีใจไหม ดีใจบอกว่าดีใจ โอ้ยเหนื่อยวะ โอ้ยมันยืนสองขาดิ
อ๋อแล้วจะไม่น่าจะได้เปิดไฟ
โอ้ ยน้องชอบ ทุกคน เสร็จแล้ว นี่ น่ารัก คือไม่พอ อาจจะต้องแบบสั่งมาเพิ่มเพื่อแบบปิดหลังคาให้เด็กๆนะ ใช่ ต้องสั่งมาเพิ่ม มาปิด เบลก็สั่งใน Shopee นะ ราคามันก็ไม่แรง ก็เลยแบบเออสั่งมา มา มาวางของในนี้กันดีกว่า ทุกคนก็
เอ๊ะไปอย่าไปข่วนเขาสิเราอะ
กำลังติด ที่ให้อาหาร เวลานั้นของลูกหนู
เล่นท้องอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ
โชจัง โชจังชอบไหมครับ ชอบบ้านใหม่ไหมครับ ทุกคน นี่ unbox กล่องอีกอันหนึ่ง โบรามันไม่ใช่ที่ของเองเองก็ตลอดเลยนะ นี่ นี่เป็นของเล่นของเด็กๆ ซึ่งไม่รู้ว่าทำยังไง อ๋อมันต้องใส่ลูกบอลลงไปก่อนปะ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ยเดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้เจ็บ อยู่จะได้ก็ได้เฉย ขอโทษนะเด็กๆ อยากเอาของเล่นไปให้ อันนี้เหมือนจะเป็นกระบะทราย โอเค เบลจะเอาไปตั้งตรงไหนดี หนูหนูขอถอยหน่อย คิดว่าไง มันอยู่ใกล้อาหารเขาเปล่าวะ
มันก็ต้องอยู่ตรงนี้เปล่าวะ
อยู่อยู่ด้านบน
ถามจริง
นี่ไงมันมี ที่กันทราย ไม่มีที่ไหนวางได้เลยอะ เครียดนะเนี่ย
มันเป็นช่องเดียวหมดไงมันวางไม่ได้
อืม ทุกคนก็คือจะบอกว่าหลังจากที่เราอัปเดตไปแล้วนะคะ <laughs> ที่เราต่อกรงไปจะบอกว่านี่ก็น้องๆก็คือใช้จริงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนห้องน้ำใหม่เพราะว่าอันเดิมมันแบบ อันเดิมมันไม่ค่อยดีอะทุกคน เราก็เลยเปลี่ยนอันใหม่ เออ นี่ ดูดิ น่ารักเนาะ นี่ใครใครเป็นคนทำ ใครทำดอกไม้ ใครทำดอกไม้หล่น ยอมรับมาเดี๋ยวนี้เลย คือเด็กๆก็ใช้ใช้กรงอันนี้อย่างดีนะคะทุกคน ก็เบลรู้สึกว่า เอ้ยโอเค แล้วก็ราคามันก็ไม่แพง แล้วก็ ทางที่ดีเบลก็แอบแบบ จริงๆก็ไม่แนะนำให้ปิด ปิดไอเนี่ย ปิดเพดาน เพราะว่า แต่จริงๆก็ปิดได้แหละ เออ จริงๆก็ปิดได้ไม่ได้ติดอะไร แต่ว่าไม่ปิดก็ดีน้องจะได้แบบโดดเข้าโดดออกได้โซจังชอบบ้านไหมครับ โซจังชอบบ้านไหมครับ โซจัง ชอบไหม ชอบ คือเด็กๆชอบมากเลยทุกคน คือเด็กๆก็อยู่ในนี้เยอะ แล้วก็เล่นของเล่นในนี้บ่อย ก็รู้สึกว่า เอ้ย คุ้มค่า แล้วก็ราคามันไม่ได้แพงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอดูเด็กๆ อี พี ถัดไปนะคะ ก็ อี พี ถัดไปก็น่าจะเริ่มหาบ้านให้เด็กๆแล้ว อืม เริ่มหาบ้านให้เด็กๆแล้วเร็วเนาะ เด็กๆก็สองเดือนแหละ ตัวนี้ได้รอยจุ๊บของบีเบลไป ไหนโซล่าดูสิ โซล่าดู โซล่าดู ให้เขาโชว์โชว์รอยจุ๊บก่อน โชว์รอยจุ๊บหน่อย โชว์รอยจุ๊บหน่อย ไปละ ไหนโซจังมาโชว์ความหล่อสิ โชว์ความหล่อสิ ฮะ หล่อนะหล่อนะหล่อนะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วกับการทำบ้านให้เด็กๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ติดตามน้องๆ อี พี ต่อไปนะคะ